ของหนูเจน จะมาไว้อาลัย ครั้งสุดท้ายในวันนี้ด้วยกลอนต่อไปนี้นะคะ แสนอาลัยใจหายเพื่อนตายจาก ต้องจำพรากจากลาพาโศกสัน เคยร่วมเรียนเขียนอ่านร่วมงานกัน มารู้พลันว่าเพื่อนตายใจโศกา จากกันมานานหลายปีก็มีข่าว เพื่อนที่เคยร่วมสุขกันนั้นจากลา สู่ฟากฟ้าแดนสวรรค์นิรันดร เหลือเพียงแต่รอยอดีตให้คิดฝัน สายสัมพันธ์ที่ผูกพันกันแต่ก่อน มาบัดนี้เพื่อนจากพรากจำจร ใจสะท้อนให้แสนเศร้าปวดร้าวใจ ขอทวยเทพเทวาทั่วสารทิศ ผู้ทรงฤทธิ์ทุกพิมานสถานไหน โปรดบันดาลให้มิตรรักผู้จากไป ไปเกิดใหม่เป็นเทวาสถาพร ด้วยรักและผูกพันจากคุณครูโรงเรียนอุทัยและคณะศิษย์เก่าโรงเรียนอุทัยทุกคนค่ะ